มีคำถามหนึ่งที่ผู้ชายวัยสูงอายุหลายคนกระซิบถามในห้องตรวจของเรา ค้นหาในโหมดไม่ระบุตัวตนบนอินเทอร์เน็ต และสงสัยในใจเมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นหัวข้อที่ถูกห่อหุ้มด้วยความอับอาย ความเชื่อที่ล้าสมัย และข้อห้ามทางวัฒนธรรม คำถามนั้นฟังดูง่ายๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งมาก นั่นคือ การช่วยตัวเองมันดีต่อสุขภาพไหมสำหรับผู้ชายในวัยทอง ตำนานเกี่ยวกับเรื่องนี้มีอยู่ทั่วไป คุณคงเคยได้ยินว่าเรื่องเพศไม่เหมาะสมหลังจากอายุหนึ่งแล้ว ว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกายที่แก่ชราลง หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องที่ผู้ชายควรจะเลิกไปแล้ว บางคนเชื่อว่ามันอาจทำให้ปัญหาต่อมลูกหมากที่เกี่ยวกับอายุแย่ลง หรือปัญหาหัวใจ แต่ถ้าทุกอย่างที่คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเพศกับการแก่ชรา มันผิดไปหมดล่ะ ถ้าวิทยาศาสตร์เปิดเผยอะไรบางอย่างที่น่าประหลาดใจ จนเปลี่ยนวิธีคิดของเราเกี่ยวกับการแก่ชราอย่างมีสุขภาพดีโดยสิ้นเชิงล่ะ วันนี้ผมจะแบ่งปันกับทุกคนว่าการวิจัยด้านโรคทางเดินปัสสาวะหลายสิบปี แสดงให้เห็นอะไรจริงๆ และผมสัญญาว่าความจริงไม่ใช่แค่น่าตกใจ แต่มันทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระด้วย อยู่กับผมต่อนะครับ เพราะข้อมูลนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆ ผมแพทย์หญิงกัญณิชา ปรีชากุล ประกอบวิชาชีพมากกว่า 20 ปีแล้ว และวันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนอายพูด แต่สำคัญมากกับสุขภาพของพี่น้องผู้ชายทุกท่าน มาเริ่มกันด้วยความจริงที่อาจไม่สบายใจเกี่ยวกับความเป็นจริงของการแก่ชรา และเรื่องเพศของผู้ชาย เมื่อผู้ชายแก่ขึ้น ร่างกายก็เปลี่ยนแปลง ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงเรื่อยๆ โดยทั่วไปประมาณ 1% ต่อปีหลังจากอายุ 30 ปี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องไกลตัว เทสโทสเตอโรนที่ต่ำลงส่งผลต่อมวลกล้ามเนื้อ ความหนาแน่นของกระดูก ระดับพลังงาน และใช่แล้วครับ การทำงานทางเพศด้วย ผู้ชายหลายคนประสบกับสิ่งที่เราเรียกว่า การเปลี่ยนแปลงการแข็งตัวที่เกี่ยวข้องกับอายุ นี่ไม่ได้หมายความว่าหย่อนสมรรถภาพทางเพศโดยสิ้นเชิง หมายความว่าสิ่งต่างๆทำงานแตกต่างออกไป การแข็งตัวอาจใช้เวลานานขึ้น อาจไม่แข็งเท่าเดิม และเวลาในการฟื้นตัวระหว่างกิจกรรมทางเพศก็เพิ่มขึ้น นี่เป็นเรื่องปกติมากครับพี่น้อง แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ การวิจัยแสดงให้เห็นว่า ความปรารถนาทางเพศ และความสามารถในการรับความสุขทางเพศ ไม่ได้หายไปตามอายุ ที่จริงแล้วผู้ชายหลายคนยังมีชีวิตทางเพศที่แข็งแรงจนถึงอายุ 80 ปี และมากกว่านั้นด้วย กุญแจสำคัญคือการเข้าใจว่าอะไรคือสุขภาพที่ดีในแต่ละช่วงอายุ ตอนนี้เรามาจัดการกับตำนานและความกลัวเฉพาะเจาะจงที่ขัดขวางไม่ให้ผู้ชายสูงอายุ ยอมรับเรื่องเพศที่มีสุขภาพดี ตำนานข้อแรก ผมแก่เกินไป สำหรับเรื่องนี้แล้ว ความจริงคือไม่มีวันหมดอายุสำหรับสุขภาพทางเพศ ผู้ชายในวัย 70 80 ปี และมากกว่านั้นสามารถมีชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีได้ ตำนานข้อ 2 มันไม่ปกติในวัยผม ความจริงคือการศึกษาแสดงให้เห็นว่า 40% ของผู้ชายที่อายุมากกว่า 65 ปีช่วยตัวเองเป็นประจำ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว และคุณก็ไม่ผิดปกติ ตำนานข้อ 3 มันจะทำให้โรคประจำตัวของผมแย่ลง ความจริงคือสำหรับผู้ชายส่วนใหญ่ กิจกรรมทางเพศปลอดภัยและเป็นประโยชน์ แม้จะมีภาวะที่เกี่ยวข้องกับอายุทั่วไป เช่น เบาหวานหรือโรคหัวใจก็ตาม ปรึกษาแพทย์เสมอนะครับ แต่อย่าคิดไปในแง่ร้ายก่อน ตำนานข้อ 4 ผมควรเก็บพลังงานไว้ทำอย่างอื่น ความจริงคือ กิจกรรมทางเพศให้พลังงานกับคุณจริง ๆ โดยการปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด ลดความเครียด และส่งเสริมการนอนหลับที่ดีขึ้น มาพูดตรงๆ เกี่ยวกับความเป็นจริงในทางปฏิบัติ ว่าอะไรเปลี่ยนไปตามอายุ คุณอาจต้องการเวลามากขึ้นสำหรับการกระตุ้น คุณอาจไม่มีความปรารถนาบ่อยเท่ากับตอนอายุ 25 ปี เวลาในการฟื้นตัวระหว่างกิจกรรมทางเพศเพิ่มขึ้น เหล่านี้เป็นการเปลี่ยนแปลงปกติ ไม่ใช่ความล้มเหลว กุญแจคือการปรับความคาดหวังและหาสิ่งที่เหมาะกับร่างกายของคุณ ผู้ชายบางคนพบว่าการช่วยตัวเองกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบรรเทาความเครียดและสุขภาวะ โดยรวมมากกว่าความสุขทางกายที่รุนแรง คนอื่นๆ พบว่าเมื่อมีแรงกดดันในการแสดงน้อยลง พวกเขากลับเพลิดเพลินกับประสบการณ์ทางเพศมากขึ้นจริงๆ ถ้าทุกคนที่ฟังอยู่มาจากกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต หรือจังหวัดไหนก็ตาม ฝากคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ว่าฟังจากที่ไหน เผื่อผมจะได้ทักทายทุกคนแบบเฉพาะเจาะจงในวิดีโอหน้า ผมชอบมากที่รู้ว่าเราเป็นชุมชนที่สนับสนุนกัน ในเรื่องที่สำคัญกับสุขภาพของเราแบบนี้ ตอนนี้ให้ผมแบ่งปันเรื่องประโยชน์ต่อสมองมากกว่าแค่เรื่องทางกาย กิจกรรมทางเพศ รวมถึงการช่วยตัวเอง กระตุ้นการปล่อยสารเคมีในสมองที่ทรงพลัง ซึ่งกลายเป็นสิ่งสำคัญมากขึ้นเมื่อเราแก่ขึ้น ระหว่างการถึงจุดสุดยอด สมองของคุณปล่อยค็อกเทลสารเคมีที่เป็นประโยชน์ เอนดอร์ฟินที่เป็นตัวแก้ปวดตามธรรมชาติ ออกซิโทซินฮอร์โมนแห่งความผูกพัน โปรแลคตินที่ส่งเสริมการผ่อนคลาย และโดพามีนสารเคมีแห่งความสุขสำหรับผู้ชายสูงอายุ สารเคมีเหล่านี้สามารถช่วยต่อสู้กับภาวะซึมเศร้า ลดความวิตกกังวล ปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ และแม้แต่ช่วยในการจัดการความเจ็บปวด ยังมีการวิจัยที่เกิดขึ้นใหม่ ที่บอกว่ากิจกรรมทางเพศที่สม่ำเสมออาจช่วยปกป้องจากความเสื่อมถอยทางปัญญา การศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Archives of Sexual Behavior พบว่าผู้ใหญ่สูงอายุที่รักษาชีวิตทางเพศที่กระตือรือร้นได้คะแนนดีกว่า ในการทดสอบทางปัญญา และแสดงการทำงานของความจำที่ดีกว่า นี่คือสิ่งที่อาจทำให้คุณประหลาดใจ การเพิ่มประสิทธิภาพระบบภูมิคุ้มกัน กิจกรรมทางเพศเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของคุณจริง ๆ การวิจัยจากมหาวิทยาลัยวิลเคสพบว่า คนที่มีเพศสัมพันธ์1หรือ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ มีระดับอิมมูโนโกลบูลินเอสูงกว่า 30% แอนติบอดีที่ช่วยต่อสู้กับการติดเชื้อ สำหรับผู้ชายสูงอายุที่ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงตามธรรมชาติตามอายุ การเพิ่มประสิทธิภาพนี้มีคุณค่าเป็นพิเศษ มันเหมือนได้อัปเกรดระบบภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ โดยไม่มีผลข้างเคียง ตอนนี้มาพูดถึงความเชื่อมโยงของหัวใจและหลอดเลือด หัวใจและสุขภาพของคุณ มีตำนานหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดว่ากิจกรรมทางเพศ รวมถึงการช่วยตัวเองเป็นอันตรายต่อหัวใจของผู้ชายสูงอายุ ความกลัวนี้มาจากรายงานข่าวเป็นครั้งคราว เกี่ยวกับอาการหัวใจวาย ระหว่างกิจกรรมทางเพศ แต่วิทยาศาสตร์บอกอะไรจริง ๆ สมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาพูดชัดเจนมากในเรื่องนี้สำหรับผู้ชายส่วนใหญ่ กิจกรรมทางเพศไม่หนักกว่าการขึ้นบันได2ชั้นหรือเดินเร็ว ความเสี่ยงที่แท้จริงของการเกิดอาการหัวใจวาย ระหว่างกิจกรรมทางเพศนั้นเล็กมากๆ ประมาณ 2 หรือ 3 โอกาสใน 1 ล้านสำหรับผู้ชายที่มีสุขภาพดี แต่นี่คือส่วนที่น่าตกใจ กิจกรรมทางเพศที่สม่ำเสมอรวมถึงการช่วยตัวเอง อาจดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดของคุณจริง ๆ การศึกษาแสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่มีการถึงจุดสุดยอดเป็นประจำ มีความดันโลหิตต่ำกว่า ฮอร์โมนความเครียดลดลง และมีตัวชี้วัดสุขภาพหัวใจโดยรวมที่ดีกว่า การศึกษาสำคัญที่ตีพิมพ์ใน American Journal of Cardiology ติดตามผู้ชายมากกว่า 1,000 คนเป็นเวลา 16 ปี ผลลัพธ์น่าทึ่งมาก ผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์น้อยกว่าเดือนละครั้ง มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงกว่า 45% เมื่อเทียบกับผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์2ครั้งต่อสัปดาห์หรือมากกว่า ผมอยากถามทุกคนอะไรสำคัญ เพื่อสร้างเนื้อหาที่ดีกว่า อะไรที่คุณกังวลมากที่สุดตอนนี้ พิมพ์ 1 ถ้าเป็นการรักษาสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดของคุณ หรือพิมพ์ 2 ถ้าเป็นสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณ สิ่งนี้ช่วยผมเข้าใจดีขึ้นว่าคุณต้องการข้อมูลอะไรเร่งด่วนที่สุด ตอนนี้ความลับการปกป้องต่อมลูกหมาก จำการศึกษาจากฮาร์วาร์ดที่ผมกล่าวถึงก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากได้ไหม ประโยชน์ไม่ได้หยุดแค่การป้องกันมะเร็ง การหลั่งที่สม่ำเสมอ ดูเหมือนจะสนับสนุนสุขภาพต่อมลูกหมาก โดยรวมตลอดชีวิตของผู้ชาย และนี่กลายเป็นสิ่งสำคัญยิ่งขึ้นเมื่อผู้ชายแก่ขึ้น นี่คือเหตุผลที่มันสำคัญมากสำหรับผู้ชายสูงอายุ เมื่อเราแก่ขึ้น ต่อมลูกหมากโตขึ้นตามธรรมชาติ ภาวะที่เรียกว่าต่อมลูกหมากโตหรือ BPH สิ่งนี้สามารถทำให้เกิดอาการที่น่ารำคาญ ปัสสาวะบ่อย กระแสปัสสาวะอ่อน รู้สึกว่าไม่สามารถปัสสาวะออกหมดได้ และการตื่นมาไปห้องน้ำกลางดึกที่น่ารำคาญ การวิจัยชี้ให้เห็นว่าการหลั่งที่สม่ำเสมอช่วยรักษาการทำงานของต่อมลูกหมากที่มีสุขภาพดี โดยการป้องกันการสะสมของของเหลวในต่อมลูกหมาก และส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้นในบริเวณนั้น มันเหมือนระบบการบำรุงรักษาตามธรรมชาติสำหรับต่อมที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของคุณ ตามที่ดร.อับราฮัม มอร์แกนตาเลอร์ ศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะจากโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ดกล่าวว่า ต่อมลูกหมากถูกออกแบบมาให้ใช้งาน การหลั่งที่สม่ำเสมอเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนถามมา แล้วแต่ละช่วงอายุล่ะครับ คำแนะนำเฉพาะตามช่วงอายุ สำหรับพี่น้องที่อายุ 50 ถึง 60 ปี ให้เน้นที่การป้องกัน นี่คือช่วงที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงจริงจัง การรักษาความถี่ที่สม่ำเสมอ จะช่วยป้องกันปัญหาต่อมลูกหมากในอนาคต คุณอาจต้องการสารหล่อลื่นมากขึ้น และนั่นก็ปกติ สำหรับพี่น้องที่อายุ 60 ถึง 70 ปี นี่คือช่วงที่ต่อมลูกหมากอาจเริ่มโตขึ้น การหลั่งที่สม่ำเสมอสามารถช่วยจัดการกับอาการได้ ถ้ามียาสำหรับต่อมลูกหมาก หรือความดันโลหิต ปรึกษาแพทย์ว่ามีผลต่อการทำงานทางเพศไหม มียาทางเลือกอื่นได้ สำหรับพี่น้องที่อายุ 70-80 ปี ให้เน้นที่ความปลอดภัยและคุณภาพชีวิต คุณอาจต้องการเวลามากขึ้น และความตื่นเต้นก็อาจต่างไป แต่ประโยชน์ต่อสุขภาพยังคงอยู่ อย่ากดดันตัวเองให้ต้องทำบ่อย แบบสมัยหนุ่ม ให้ฟังร่างกายตัวเอง สำหรับพี่น้องที่อายุ 80 ปีขึ้นไป ชื่นชมกับสิ่งที่ร่างกายยังทำได้ บางคนยังมีความสามารถเต็มที่ บางคนลดลง แต่ทั้งสองแบบก็ปกติ สิ่งสำคัญคือ คุณยังดูแลสุขภาพโดยรวม และมีความสุขกับชีวิต ตอนนี้มาถึงส่วนที่สำคัญมาก สัญญาณเตือนที่ต้องพบแพทย์ทันที ถ้าคุณประสบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในการทำงานทางเพศ เจ็บขณะหลั่ง มีเลือดในน้ำอสุจิ หรือถ้ากิจกรรมทางเพศทำให้เจ็บหน้าอก หรือหายใจลำบากมาก ไปพบแพทย์ทันทีครับ อาการอื่นๆที่ต้องระวัง ปัสสาวะลำบากมากขึ้นอย่างกระทันหัน ปัสสาวะเป็นเลือด ต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรัง หรือความเจ็บปวดในอุ้งเชิงกรานที่ไม่หาย แต่ สำหรับผู้ชายส่วนใหญ่ การเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับอายุในการทำงานทางเพศ สามารถจัดการได้ มียา อุปกรณ์ และเทคนิคที่สามารถช่วยรักษาสุขภาพทางเพศ จนถึงสูงอายุมากๆ ผมจะตอบคำถามที่หลายคนส่งมาถาม คำถามแรก ถ้าผมมีต่อมลูกหมากโต การหลั่งจะเป็นอันตรายไหม คำตอบคือไม่ครับ จริงๆ แล้วการหลั่งเป็นประจำ ช่วยระบายความดันและลดอาการได้ แต่ถ้ามีอาการเจ็บหรือเลือดออกต้องไปพบแพทย์ คำถามที่ 2 ฝันเปียกตอนนอนหลับในวัย 60-70 ปีปกติไหม ใช่ครับ มันปกติมาก ร่างกายยังต้องระบายของเหลวส่วนเกินออก แม้คุณจะไม่ได้มีกิจกรรมทางเพศตื่นก็ตาม นี่เป็นสัญญาณว่าระบบสืบพันธุ์ของคุณยังทำงานอยู่ คำถามที่ 3 ถ้าคู่ครองไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้แล้ว การช่วยตัวเองถือว่าผิดศีลธรรมไหม นี่เป็นคำถามที่ดีและละเอียดอ่อนมาก การช่วยตัวเองเป็นเรื่องปกติของการดูแลสุขภาพ มันไม่ใช่การนอกใจ สิ่งสำคัญคือการสื่อสารกับคู่ครอง อย่างเปิดเผย และเคารพซึ่งกันและกัน คำถามที่ 4 หลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วยังอยากช่วยตัวเองอีก มันผิดปกติไหม ไม่ผิดปกติครับ แต่ละคนมีความต้องการต่างกัน ถ้ามันไม่รบกวนชีวิตประจำวันหรือความสัมพันธ์ มันก็โอเค แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันควบคุมไม่ได้ อาจควรปรึกษานักจิตวิทยา เคล็ดลับทางปฏิบัติที่ผมอยากแชร์ 1. ใช้สารหล่อลื่นที่ดี โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ผิวหนังแห้งง่ายกว่า เลือกแบบที่เป็นน้ำหรือซิลิโคนที่ปลอดภัย 2. สร้างสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย เวลาไม่เร่งรีบ ไม่มีคนรบกวน อุณหภูมิที่สบาย สิ่งนี้ช่วยให้ร่างกายตอบสนองได้ดีขึ้น 3. ดูแลสุขภาพโดยรวม การออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และเหล้ามากเกินไป สิ่งเหล่านี้มีผลโดยตรงต่อการทำงานทางเพศ 4. คุยกับแพทย์ของคุณ อย่าอายครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ แพทย์ได้รับการฝึกฝนมาเพื่อจัดการกับเรื่องเหล่านี้ พวกเราช่วยคนมานับพันแล้ว 5. ถ้ามีปัญหาการแข็งตัว อย่าซื้อยาทางอินเทอร์เน็ต มันอันตราย ไปพบแพทย์เพื่อรับยาที่ปลอดภัยและเหมาะกับคุณ งั้นการช่วยตัวเองดีต่อสุขภาพของผู้ชายสูงอายุไหม วิทยาศาสตร์ชัดเจนมากๆ ไม่เพียงแต่มีสุขภาพดี แต่มันเป็นประโยชน์ มันสนับสนุนสุขภาพต่อมลูกหมาก สุขภาพหัวใจและหลอดเลือด สุขภาพจิต และการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน มันเป็นวิธีที่เป็นธรรมชาติ ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการรักษาด้านสำคัญของสุขภาพโดยรวมของคุณ โศกนาฏกรรมที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าผู้ชายแก่ชราและร่างกายเปลี่ยนแปลง แต่คือความอับอายและข้อมูลที่ผิดขโมย สิ่งที่อาจปรับปรุงคุณภาพชีวิตของพวกเขาได้จริง ๆ คุณไม่ต้องการอนุญาตจากใครในการให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกอับอายที่รักษาเรื่องเพศของคุณเมื่ออายุมากขึ้น สิ่งที่คุณต้องการคือข้อมูลที่ถูกต้อง และตอนนี้คุณมีแล้ว จำไว้ว่า สุขภาพทางเพศคือสุขภาพ มันไม่ใช่ความอวดดี มันไม่เหมาะสม และมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องโตเกินไป มันเป็นด้านที่ถูกต้องตามกฎหมายของสุขภาวะ ที่สมควรได้รับความสนใจเช่นเดียวกับการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย และการตรวจสุขภาพเป็นประจำ ถ้าทุกคนเห็นว่าข้อมูลนี้มีคุณค่า ให้แน่ใจว่าดูแลทุกด้านของสุขภาพคุณ คุยกับแพทย์ของคุณ เกี่ยวกับข้อกังวลของคุณ ออกกำลังกายให้มีความกระฉับกระเฉง รับประทานอาหารที่ดี และอย่าปล่อยให้ใครโน้มน้าวคุณ ว่าการแก่ชราหมายถึงการยอมแพ้ความรู้สึกดี สุขภาพของคุณเป็นความรับผิดชอบของคุณ และตอนนี้คุณมีวิทยาศาสตร์ที่จะตัดสินใจอย่างมีข้อมูลเกี่ยวกับมัน ถ้าวิดีโอนี้ช่วยคุณ กดไลค์เพื่อให้อัลกอริทึมสามารถแสดงให้ผู้ชายคนอื่น ๆ ที่ต้องการข้อมูลสำคัญนี้เห็น สมัครสมาชิกช่องของเรา และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาเพิ่มเติม เกี่ยวกับสุขภาพผู้ชาย แชร์ให้กับคนที่อาจได้รับประโยชน์ เพราะเราร่วมกันสามารถทำลายข้อห้ามเหล่านี้ และปรับปรุงชีวิตของผู้ชายสูงอายุจำนวนมาก มีสุขภาพดี มีข้อมูลที่ถูกต้อง และจำไว้ว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่สุขภาพเป็นทางเลือกที่คุณทำทุกวัน